เราก็อยู่ในช่องเอเรียสเปซวันนี้หนูก็จะมาเล่นกะลา
อืม เออ ดีว่าลง YouTube เลย
ทำจากอะไร
ทำจากมะพร้าว
มะพร้าวใครทำให้
ยี
นะแล้วก็เอาเชือกมาทำอะไร
เออเอาเชือกมาทำเป็นที่
ที่จับ
ที่จับ
อืม
อืม
อันนี้
แล้วก็
เก่งจัง
นะคะ กีเราเล่นแตกเลยค่ะ กีเราน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เจ็ดสิบ
มันแตกเพราะอะไรนะที่โต้บอกเมื่อกี้คือมันกะลามันทำไม
มันบาง
มัน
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 บา
บางแล้วมันก็เก่าแล้ว
เก่า อืมนี่ไงั
ม นก็เลยแตกง่ายใช่ไหมถ้าใช้อันใหม่ๆมันก็จะเหนียวอ่ะไหนลองเล่นให้ดูซิลูก
อ่ะ มันเก่า ต้องอืม อืมอืม
โอเคค่ะ
อืม อันนี้ดูมาจากไหนนะ ยิ้มแย้มทีวีใช่ไหมอ่า
ใช่
พี่แย้ม
อ่าค่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวอยากเล่นบ้าง เบื่อเบื่อโรลเลอร์เบลดแล้ว
อืม อืม
มาเดินกะลาแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
เพื่อนๆเคยดูหนูยิ้มหนูแย้มไหมคะ
เดี๋ยวเอาไปดรีมเวิลด์ด้วยเลย ไป
ถ้า
เออ
เดิน
เคยดู คอมเมนต์มาให้หนูด้วยนะคะ ถ้าใคร
อืม
อืม
ไม่เคยดูก็ดูได้ค่ะ
อืม
ไม่ยังหนูชอบกะลาพริกกะลาพริก
อืม อืม อืม
เวลาเดินแล้วมันเป็นไงมั่งลูก
รู้สึกมันเย็นเย็นๆ
อืม เย็นเท้าเหรออ่าแล้วไงอีกเดินยากไหม
โห ยาก
ฮะ
และไอ้ที่มีตอนสไลด์ก็โอ้โหน่า
อ่ะอ่ะอ่ะทำอ่ะเดิน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
เอาเดี๋ยวเดิน.